น่ากินไหมนะ อันนะ Yeah.
ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ Good morning ยามเช้าเนาะเช้าวันนี้เราก็ไปส่งน้องอดินที่โรงเรียนมา วันนี้เบลมี plan ที่จะไปทำบุญนะทุกคน เบลอาจจะไปแจกเกลือเหมือนเดิมที่เราเคยทำที่ว่าเราไปทำกับแม่ย่าตอนที่แม่ย่าไปขอพรให้พี่สาวพ่อบ้านเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยที่จะไปคลอดลูกเนาะเพราะว่าเด็กๆสองคนก็ไม่แข็งแรงก็มาแจกเกลือที่นี่นะทุกคนเพื่อความสบายอกสบายใจเพราะว่าหนึ่งเลยการทำบุญเนี่ยมันเป็นเครื่องรางยึดเหนี่ยวจิตใจของมนุษย์เราเนาะเบลก็ทำอยู่เรื่อยนะทุกคนถ้าเบลดีใจไม่สบายใจหรือว่าเบลได้อะไรสิ่งใหม่ๆก็จะมาตอบแทนหรือว่าเราก็จะมาทำบุญมันเป็นแบบว่า ความเชื่อสิทธิส่วนบุคคลนะทุกคนเรื่องแบบนี้คนอิหร่านเขาก็จะนิยมแจกเกลือแจกขนมแจกอาหารหรือว่าบริจาคเงินให้ศูนย์เด็กกำพร้าอะไรแบบนี้ก็มีเหมือนบ้านเราทั่วไปเลยมีเหมือนกันกับบ้านเรามีโรงทานมีแจกเกลืออะไรแต่ว่าบ้านเราโรงทานก็จะไปทำกันที่วัดแต่ว่าที่เนี่ยจะมีเทศกาลโรงทานแต่ว่ายังไม่ใช่ตอนนี้หรอกทุกคนเพราะว่ามันผ่านมาแล้วมันมีโรงทานตอนช่วงที่ว่าเบลกลับไทยรอบที่2นั่นแหละเขามีโรงทานปีนั้นก็คือเบลก็ได้ทำกับแม่ย่าเบลก็ซื้อพวกมักกะโรนีซื้อข้าวมาใส่ถุงแล้วก็ขับรถไปตะเวนแจกแต่ว่าคราวนี้เรารู้สึกแบบ หดหู่หรือว่าเราไม่ค่อยสบายใจเนาะทุกคนเราก็มาทำบุญแบบนี้เบลมาทำกับพ่อบ้านตอนร้านตรงนี้ทุกคนเขาก็จะมีเกลือขายตรงที่หน้ามัสยิดเลยมัสยิดก็จะมีคนเข้าออกตอนเช้าๆก็มีคนมาละหมาดตอนบ่ายก็มีตอนเย็นก็มีเนาะทุกคนคนจะพลุ่งพล่านมากเลยแถวนี้ก็จะมีการนิยมแจกเกลือแจกขนมหน้ามัสยิดที่ไหนเขาก็ทำนะทุกคนเบลให้พ่อบ้านซื้อเกลือมา3ถุงใหญ่เนาะทุกคนแล้วเราก็จะไปซื้อขนมด้วยตอนแรกว่าจะไม่แจกขนมเนาะ มองเห็นขนมร้านนี้น่ากินก็เลยว่าซื้อขนมแจกด้วยเนาะทุกคนซื้อขนมประมาณ4โลนะขนมเนี่ยก็ไม่ค่อยแพงนะพวกอาหารที่ประเทศอิหร่านก็ไม่ค่อยแพงมากนะทุกคน กล่องนึงกล่องใหญ่ๆเนี่ยเขาจะจัดให้เลยประมาณ2โลเขาจะขายเป็นกิโลกรัมเท่านั้นนะทุกคนเขาจะไม่ขายเป็นกล่องเป็นชิ้นประเทศอิหร่านจะไม่ค่อยมีแบบนี้ส่วนมากก็จะทำเป็นกิโลเป็นกรัมซะมากกว่าขนมมันเนี่ยโอ้เป็นขนมในวันแต่งงานของเบลอร่อยมากทุกคนเห็นมีไรก็ติดใจทุกทีเนาะก็ซื้อมาทำบุญด้วยมันอร่อยจริงๆนะทุกคนแต่ว่าถามว่าหวานไหมก็คือใครไม่ชอบหวานก็คือปล่อยผ่านเด้อหวานมากๆเลยค่ะพ่อบ้านก็ขอคนทำขนมให้นะทุกคนว่าขอถ่ายรูปได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยขอถ่ายคลิปได้หรือเปล่าไม่แบบกะตอนแรกกะว่าจะไม่ถ่ายหน้าแล้วทุกคนก็อดใจบ่ได้หนวดอายก็คืออู้หลายเฮียง <laughs> อย่าเฮียเขาไปในขนมเด้อไอเอ้ยแต่ว่าคนอิหร่านก็คือเขาก็จะนิยมไว้หนวดเนาะทุกคนมันดูแบบสุขุมมันดูแบบ ลึกลับอะไรประมาณนี้มันเป็นแบบแฟชั่นบ้านเขาหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะทุกคนอันที่มีหนวดเนี่ยนี่ก็คือขนมที่เขาอบออกมาใหม่ๆเป็นแบบ เขาเรียกอะไรคัพเค้กอะทุกคนป๊าดหอมมากเตาอบเขาก็คืออุ้ยดูบมดูมีมนต์ขลังดูมีพลัง <laughs> คงจะแบบมาตกทอดมาหลายยุคหลายสมัยแล้วนะเครื่องอบอันนี้ทุกคนซื้อขนมด้วยแต่ว่าเบลไม่ได้แจกน้ำนะทุกคนแจกแค่ขนมอย่างเดียวเนาะแล้วก็แจกเกลือเบลว่าเบลจะซื้อพวกโครงไก่ด้วยว่าจะไปซื้อโครงไก่ไปแจกน้องหมาด้วยน้องหมาจรจัดที่แถวบ้านเบลนะก็คือเยอะมากๆเลยนะทุกคนช่วงนี้ก็เป็นบรรยากาศหน้าหนาวคนก็จะไม่ค่อยออกนอกบ้านจะไม่ค่อยไปปิกนิกกันนอกบ้านน้องหมาก็จะหาอาหารยากหน่อยนะทุกคนเราก็เลยจะซื้อโครงไก่เนี่ยประมาณตอนแรกว่าจะซื้อ10โล10โลแต่ว่าพอไปถึงหน้างานจริงๆไม่รู้ว่าพ่อบ้านนางจะซื้อเท่าไหร่นะทุกคนที่คุยกันไว้ก็คือ10โลตอนแรกว่าจะซื้อขนม2โลนางก็จัดไปเลยจ้า4เราก็จะเอามาแจกที่หน้ามัสยิดเหมือนเดิมนะทุกคนเพราะว่าคนที่นี่เดินพลุกพล่านเยอะมาก เราจะไปขับรถตระเวนแจกก็ได้แต่ว่าถ้าเรายืนแจกแบบนี้จะง่ายกว่าคนเดินไปเดินมาแถวนี้เขาก็จะมาเคารพพระเจ้าซะเยอะแล้วก็ เบลก็จะแอบกล้องไว้ตรงนี้นะทุกคน <laughs> ไม่กล้าถ่ายแบบตรงๆหรอกก็คือเราให้น้องอนานั่งเฝ้าโทรศัพท์ไม่รู้ทั้งเบลทั้งยืนแจกแล้วก็พะวงว่าโทรศัพท์จะหายไหม <laughs> ก็กลัวเหมือนกันเนาะทุกคนถ้าวันหนึ่งมีเงินเบลเดี๋ยวเบลจะซื้อกล้องเล็กๆเอาไว้แบบไว้ตั้งแบบเป็นมุมเป็นมุมเวลาที่เราไปไหนมาไหนอะไรเงี้ยมันจะได้ไม่ต้องกังวลว่าโทรศัพท์จะหายเพราะว่าโทรศัพท์เครื่องนึงมันก็
آقا شیرینی بخور. چیه؟
อุ้ยมันก็หลายบาทเนาะการที่เรายืนแจก
چی بابا؟
ขนมแบบนี้นะทุกคนก็จะมีคนมาหยิบอันสองอันไปนะทุกคนเราก็จะแบบเรียกเขามาหยิบก็เชิญหยิบได้เลยนะคะถ้าเป็นภาษาอิหร่านเนาะถ้าเป็นภาษาไทยใช่ไหมถ้าเป็นภาษาอิหร่านก็คือเขาก็จะแบบเบฟามอยเบฟามอยอะไรแบบเนี้ยก็คือเชิญหยิบได้เลยนะคะคนที่เขามาหยิบกับเราเนี่ยเขาก็จะแบบว่าขออวยพรให้คุณโชคดีอวยพรให้คุณโชคดีทุกคนก็จะพูดแบบนี้เราก็จะ
چی شده؟ اوکی.
say thank you thank you เขาคือขอบคุณใช่ไหม
آقا بدم بهت بازم شیرینی؟ نمی‌خواد؟ خب بیا، یعنی می‌خوای ها؟ داغ دیگه، بگی آقا بخور. چی بابا؟ آه. نمی‌خورم، ولش کن.
این مال جان چینی.
จะไปที่ไหนหรือว่าจะทำอะไรพ่อบ้านก็จะบอกคนอื่นเสมอว่าเป็นคนจีนนะทุกคนจ้ะน้อมรับคำนี้เพราะว่าไปไหนมาไหนก็คือง่ายถ้าบอกว่าเราเป็นคนจีนเนาะวันนี้แจกขนมก็คือมีความสุขมากทุกคนไม่เครียดไม่อะไรคือเราก็ได้บุญคนที่ได้รับก็มีความสุขไปในตัวเนาะ เห็นแล้วก็โล่งใจนะทุกคนได้ทำอะไรแบบนี้ก็ดีเหมือนกันเนาะคิดถึงบ้านเราบ้านเราก็คือไปวัดใส่บาตรทำบุญป้าเบลก็คือใส่บาตรทุกวันปล่อยวางถึงว่าแม้จะเรื่องอะไรจะผ่านเข้ามาไม่ดีก็น่ารักปล่อยวางตามความที่ป้าเบลสอนนะทุกคน <laughs> เบลแจกขนมหมด1ถาดแล้วนะทุกคนก็เหลืออีก1ถาดเราจะเอามาแจกใหม่จ้าคนเดินมาเยอะมากตอนนี้ก็จะเป็นเวลายามเช้าอยู่เนาะก็จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ถ้าเป็นแบบตอนเย็นๆนะช่วงแบบวัน 4-5 โมงเย็นนะโอ้ย2ถาดนี่ไม่พอนะเบลว่า
เสียดายวันนี้แม่ย่าไม่ได้มาด้วยนะทุกคนคุยกันไว้ดิบดีนะแต่ว่าพอถึงวันที่จะมาจริงๆพี่สาวก็เลยบอกว่ามาช่วยดูหลานให้หน่อยเพราะว่า สามีเขาก็ไม่อยู่เนาะแม่ย่าก็ไปนอนค้างพี่สาวหลายวันแล้วนะทุกคนยังไม่ได้กลับบ้านตัวเองเลยเบลก็เลยว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวคราวหน้าเราค่อยมาด้วยกันก็แล้วกันเนาะเรามาซื้อขนมมาแจกแบบนี้แหละมันสบายใจดีนะทุกคนเวลาที่เราได้ทำอะไรแบบเนี้ยคือเราก็ชอบกันทั้งคู่แม่ย่าก็ชอบทำบุญพ่อบ้านก็ชอบเบลก็ชอบคือได้ทำแบบนี้ก็คือดีอะทุกคนเบลยืนแจกขนมอยู่นานเนาะเบลก็เขินๆอยู่จะเดินเราเวลาเราแจกขนมอะเราต้องเดินไปหาเขาเลยนะทุกคนไม่ให้เขาเดินมาหาเราเนาะเราก็ต้องเดินไปแจกเนี่ยกินขนมไหมหยิบได้นะอะไรอย่างเงี้ยเราต้องเดินไปแจกเลยพ่อบ้านนางแจกนางก็เดินแจกนู่นนี่นั่นเลยแต่เบลไม่เคยเดินเข้าไปเบลก็ยืนอยู่ตรงนี้ให้เขาเดินมาหาเบลเองพ่อบ้านบอกว่ามันไม่ได้เธอต้องเดินไปเลยเดินไปหาเขาให้เขาหยิบอะไรเงี้ยบางทีเขาอายที่จะมาหยิบไงทุกคนถ้าเราเอาไปยื่นให้เขานะมันจะแบบดีมากๆอะไรเงี้ยพ่อบ้านนางก็บอกเบลพอเราแจกขนมหมดนะทุกคนเราก็ไปซื้อขนมปังสอดไส้ที่มันเป็นไส้ฮอทดอกเนาะคล้ายๆกับพิซซ่านี่แหละทุกคนเป็นแบบขนมปังใส่ไส้เขาก็จะเอาใส่ซอสมะเขือเทศแล้วก็นี่เราก็กินเหมือนพิซซ่าเลยอร่อยมากเลยนะทุกคนเป็นมีขายตามร้านทั่วไปในร้านขนมของประเทศอิหร่านเนี่ยบางร้านก็จะแข็งมากหรือบางร้านก็จะ นิ่มๆแบบเนี้ยแต่ร้านนี้ขนมอร่อยแล้วก็ขนมปังค่อนข้างที่จะนิ่มมากเบลก็เลยโอ้ซื้อขนมด้วยดีกว่าเนาะแจกขนมเสร็จเราก็พักเหนื่อยเนาะทุกคนเราก็นั่งกินอันนี้อยู่ในรถเบลกับพ่อบ้านไม่ค่อยซีเรียสเรื่องการกินนะกินในรถก็ได้กินในบ้านก็ได้แต่ว่าเราจะไม่เน้นร้านอาหารเพราะว่าถ้าไปร้านอาหารเบิร์ดไลฟ์ก็นี่จ้าเมื่อไหวจ้า แล้วก็กินน้อยถอยประหยัดประมาณนี้ทุกคนทำบุญก็คือนานๆที แล้วก็กินแบบนี้อยู่ในรถมันประหยัดกว่านะทุกคน อันนี้ก็ประมาณ 10 บาทนี่ละ10 บาทกินแล้วก็อิ่มไปเลยจ้า น้ำเนิ้มเราก็ห่อมาจากบ้านเนาะ ประหยัดสุดๆจ้าเรามัธยัสถ์สุดๆตั้งแต่เราย้ายมาอยู่อิหร่านเราก็เปลี่ยนเป็นคนละคนเลยค่ะ กินขนมเสร็จอะไรเสร็จนะทุกคนเบลกับพ่อบ้านจะแวะเข้าไปรับน้องอดินด้วย เพราะว่าตอนนี้เบลมาตั้งแต่9โมงใช่ไหม ประมาณเที่ยงน้องอดินก็คือจะเลิกโรงเรียนแล้ว เราก็อยู่เนี่ยเกือบจะ 11โมงแล้ว เดี๋ยวเราจะ ขับรถกลับไปแถวบ้านเรา จะไปดูร้านเขาซ่อม ซีดีนะทุกคน เพราะว่าพ่อบ้านบอกว่าน้องอดินความจำไม่ค่อยดีก็เลยอยากจะให้ฟังเกี่ยวกับพยัญชนะของอิหร่าน เพราะว่าคุณครูสอนแล้วน้องอดินจำได้แค่ 2-3 ตัวเอง แต่ก็จำได้เขียนได้นะทุกคนแต่ไม่รู้ว่ามันชื่ออะไร ก็เลยบอกว่าอยากจะพากันเปิดซีดี แล้วคราวนี้ก็จะให้น้องอดินฟังทุกวันนางก็คงจะจำได้ ถ้าเราฟังเรื่อยๆบ่อยๆ ก็เดี๋ยวก็คงจะจำได้เองก็เราก็จะใช้วิธีนี้ เพราะว่าถ้าเราแบบสอนให้จำครั้งเดียวอย่างเงี้ยมันจำไม่ได้หรอกคนเรามันต้องซึมซับไปเรื่อยๆเนาะเนี่ยเบลก็นั่งกินขนมเสร็จเดี๋ยวก็รอพ่อบ้านไปซื้อน้ำซื้ออะไรมาว่าอยากกินน้ำหวานๆพ่อบ้านนางบอกอยากกินน้ำหวานๆนางก็เลยลงไปซื้อน้ำหวานๆมาจะเอาน้ำหวานๆกับน้ำหวานๆจ้ะขนมก็หวานนะอันนี้เป็นขนมเหมือนซาลาเปาทอดบ้านเราเลยทุกคนมีไส้บางร้านก็ให้ไส้เยอะบางร้านนี่ก็คือใส่ให้ใส่น้อยแห้งจ้าพ่อค้าก็คือบ่มีความรักในตัวเลยให้ไส้นิดเดียวมีแต่ขนมปังเนาะถ้ากินกับกาแฟหรือว่าน้ำชาเนี่ยคงจะอร่อยเลิศอยู่นะทุกคนเราก็ไปตะเวนหาร้านซ่อมซีดีได้แล้วนะทุกคนเราก็ไปซ่อมซีดีแล้วก็เอาซีดีไว้ที่เขาแล้วคราวนี้เราก็ให้เขาซ่อมเขาบอกว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวค่อยมาเอาเราก็เลยแวะมารับน้องอดินทุกคนน้องอดินก็เลิกเรียนพอดี
Go بابا go go go.
خسته نباشی. خسته نباشی. ممنون. خوبی؟ เอากระเป๋าออกสิลูก
آها okay.
จ้ะ
عینک تو جوب چیکار می‌کنه؟
آنا دیگه بزن.
ها؟
آنا بزن.
خب اینو بذار باشه بعد پر کنیم بعد فردا بدیم. سارا بذار کیف یادت نره.
این چیه؟ این چیه؟
این name کد ملی، کد سرپرست father، نام، نام خانوادگی، تاریخ کامل تولد، مدرک تحصیلی پدر، شغل.
วันนี้น้องอดินเลิกเรียนแล้วทุกคนก็ได้กระดาษขาวมา1แผ่นด้วยเบลก็ถามพ่อบ้านดูว่าเป็นกระดาษอะไรนางก็บอกว่าเป็นกระดาษเกี่ยวกับเอกสารที่ว่าน้องอดินจะลงชื่อเข้าเว็บไซต์เนาะเป็นเว็บไซต์เกี่ยวกับโรงเรียนนี่แหละว่าจบจากโรงเรียนนี้แล้วก็เวลาที่เราไปเข้าโรงเรียนอย่างเช่นป.1 ป.2 อะไรเงี้ยเราก็จะมีเอกสาร คีย์เข้าไปในคอมพิวเตอร์ก็จะมีชื่อของน้องอดินนู่นนี่นั่นเนาะเขาก็จะบอกให้เราเอกสารนู่นนี่นั่นไปพ่อบ้านก็บอกว่าให้เบลนะเก็บไว้อย่างดีอย่าให้หายนะเพราะว่าเดี๋ยวจะลืมว่าต้องการอะไรบ้างเบลเป็นคนขี้ลืมนะทุกคนถ้าเบลเอาใส่เบลจะเอาใส่ไว้ในกระเป๋านี่แหละมันจะได้หาง่ายๆเนาะถ้าเอาไว้ที่อื่นนะจำบ่ได้เท่จ้าผัวกะสิด่าอีกเวลาที่นางเอาอะไรให้เบลนะทุกคนถ้าเบลจำบ่ได้ก็ด่าเฮาอีกค่ะด่าเฮาแปากเพิ่นนี่โอ้ยอยากเอาเข็มหยิบไปเด้เนาะ เดี๋ยวเราจะบึ่งรถไปกันต่อนะทุกคนเบลจะเข้าไปที่ตลาดนะตลาดที่เราเคยไปนั่นแหละไปซื้อโครงไก่ไปให้น้องหมากันไปกันเลยทุกคน
یواش بخور.
یواش. بیا.
เบลกับพ่อบ้านนะทุกคนขับรถมาแถวที่มันจะเป็นสวนผักสวนผลไม้ก็จะมีบ้านคนนะทุกคนแต่ไม่มีเป็นตึกเป็นอะไรหรอกแถวเนี้ยเบลชอบมาปิกนิกกับพ่อบ้านมันจะมีสวนข้าวโพดสวนอะไรเราแต่ก่อนนะเบลกับพ่อบ้านชอบมานั่งแถวนี้ไงถ้าเป็นหน้าร้อนนะมันก็จะมีคนมานั่งเยอะมากเลยตรงสวนข้าวโพดตรงเนี้ยแล้วเราก็สังเกตเห็นว่ามีน้องหมาแถวนี้เยอะมากๆเลยพ่อบ้านบอกว่าสังเกตเห็นตลอดแบบน้องหมาเยอะเพราะว่าคนที่เนี่ยจะมาปิกนิกมาปิ้งย่างกันก็จะมีแบบโครงไก่กระดูกไก่หรืออะไรเงี้ยของเหลือที่ว่าเขาก็จะแบบกินปิ้งย่างเนาะเขาก็จะเอามาให้น้องหมาแถวนี้แหละทุกคนน้องหมาจรจัดแถวนี้เยอะมากๆแต่ว่าพอเราขับมาก็มีอยู่ตัวสองตัวไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ถ้าเอาอาหารมาให้น้องหมาอย่างเงี้ยเบลว่าต้องซื้อมาเยอะมากๆเลยแหละวันนี้พ่อบ้านซื้อมา15โลไม่รู้จะพอหรือเปล่านะ แต่ว่าเบลคิดว่าถ้าซื้อมาแบบ20-30โลมันก็ไม่แพงนะโครงไก่ที่เนี่ยมันเป็นแบบเหมือนเศษโครงไก่ที่เขาตัดออกแบบพวกแบบ ปีกไก่เล็กหรือว่าเงี้ยเขาไม่ค่อยกินกันนะคนอีหร่านเขาจะตัดออกเลยนะทุกคนมันก็จะมีคนมาซื้อเหมือนเรานี่แหละซื้อไปบริจาคบ้างบางคนเขาจะมีวิลล่าใหญ่ๆเขาจะเลี้ยงหมาไว้เยอะๆเขาก็จะซื้อพวกเศษไก่โครงไก่แบบนี้แหละไปต้มหรือว่าเอาให้กินแบบนี้เลยให้กินสดๆมันก็กินนะทุกคนเพราะว่ามันไม่มีสิทธิ์เลือกหรอกหมาแถวเนี้ยก็คือดิบมันก็กินแต่ว่าส่วนมากถ้าเป็นต้มเอาบางตัวมันก็ไม่กินแต่ให้แบบดิบๆแบบนี้แหละกินทุกตัวทุกคนแล้วก็ขับมาทางออกตรงนี้ก็คือตรงนี้มีอยู่ประมาณ 4-5 ตัวแล้วก็มีตัวอย่างใหญ่เลย <laughs> ตอนแรกเบลให้พ่อบ้านลงไปก่อนนะแล้วนางก็แบบ ยืนมองหมานะทุกคนแบบนางเอาให้แล้วหมามันก็เข้ามารุมนางไงนางก็กลัวว่าหมาจะกัดนางถอยออกมาจะขึ้นรถแล้วนะทุกคนเบลก็เลยว่าเป็นอะไรนางก็บอกว่ามันจะกัดฉันอะไรอย่างเงี้ยเบลก็เลยลงไปจ้ะอย่าให้แม่ต้องลงมาเองจ้ะเบลก็แบบไล่มันจ้ะถอยถอยเดี๋ยวนี้ออกไปจ้ะไม่งั้นบ่ให้กินแล้วค่ะถอยออกไปนางก็แบบพากันถอยออกไปแล้วเบลก็เอาให้หมาหมากลุ่มนั้นก็คือดุร้ายมากเบลก็เลยให้แบบนิดหน่อยถ้าคือดุร้ายเราไม่เอาค่ะเราก็เลยขยับมาอีกขับรถมาอีกก็มาเจอ2ตัวที่นางนอนอยู่บนต้นไม้เนี่ย2ตัวนี้ก็แบบไม่ค่อยกัดแล้วก็อารมณ์ดีนะทุกคนเนี่ยเราให้แล้วก็แบบเดี๋ยวก็เข้ามาก็กลัวเราด้วยก็กินไปด้วยเนาะเบลก็เลยเทกอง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 ให้แบบเนี้ยแบบนี้จะดีกว่าแล้วก็จะเลิศกว่าน้องหมาก็อิ่มหนำสำราญวันนี้ก็อิ่มบุญอิ่มใจนะทุกคนได้ทำแล้วก็สบายใจ
ใครที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้เบลก็ขอให้ได้บุญไปด้วยกันเนาะทุกคน มันก็คือการทำบุญอีกอย่างหนึ่งของเราที่อยู่ที่นี่นอกจากการใส่บาตรทำบุญแล้ว แต่ว่าที่นี่ไม่มีพระนะทุกคน การทำบุญของคนอิหร่านก็จะเป็นสไตล์นี้เลย แจกเกลือบ้าง แจกขนมบ้าง แล้วก็ให้อาหารสำหรับหมาแมวจรจัดที่นี่ก็จะเยอะมาก ถ้าเราทำแบบนี้เราก็จะได้บุญไปอีกแบบเนาะ สำหรับวันนี้ก็ลาทุกคนเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเบลด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ